Welcome to Telling Story by Wealth. Your story starts here.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม เรื่องเล่า Wealth และวันนี้เองผมก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่จะมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านอีกเช่นเคยครับ หนังสือที่ไม่เพียงแต่จะพูดถึงการลงทุน แต่ยังพูดถึงศิลปะแห่งการรอคอย หนังสือที่หลายคนอ่านแล้วบอกว่ามันเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการลงทุนไปตลอดชีวิต วันนี้เราจะมาอยู่กันกับหนังสือที่มีชื่อว่า one hundred Baggers Stocks That Return one hundred to one and How to Find Them หรือชื่อภาษาไทยว่า หุ้นร้อยเด้ง ของผู้เขียน Christopher Mayer Christopher W. Mayer ครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหามาทำความรู้จักกับผู้เขียนกันก่อนครับ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อ Christopher Mayer Christopher W. Mayer แต่ในวงการการเงิน เขาคือหนึ่งในนักคิดที่เข้าใจหัวใจของการลงทุนระยะยาวได้ลึกซึ้งที่สุดคนหนึ่งครับ คุณคริสเป็นคนที่เริ่มต้นเส้นทางชีวิตจากสายธนาคาร เขาจบการศึกษาด้านการเงินจาก University of Maryland และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาเริ่มต้นอาชีพที่ Riggs Bank ช่วงเวลา สิบ ปีในฐานะนายธนาคารทำให้เขาได้เห็นชีวิตจริงของธุรกิจ ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการระดับแนวหน้า และได้เรียนรู้ว่าบริษัทที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตัวเลขบนงบการเงินเพียงอย่างเดียว แต่ขับเคลื่อนด้วยคุณค่าที่แท้จริง และความเชื่อในสิ่งที่ทำ และนั่นเองครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มหลงใหลในการลงทุน ไม่ใช่เพราะอยากรวยเร็ว แต่เพราะอยากเข้าใจธุรกิจให้ลึกขึ้น ต่อมาในปี สองพันสี่ เขาได้เข้าร่วมกับบริษัทด้านสื่อการเงินชื่อดัง Agora Financial ในฐานะบรรณาธิการคอลัมน์ Capital and Crisis ซึ่งเผยแพร่บทวิเคราะห์เชิงลึกไปยังสื่อระดับโลกอย่าง The Wall Street Journal Bloomberg และ ซี เอ็น บี ซี ในช่วงเวลานั้น คริสเริ่มฝึกฝนศิลปะของการสื่อสารทางการเงิน เขาไม่ได้เขียนเพื่อโชว์ความรู้ แต่เขียนเพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจธุรกิจได้ง่ายขึ้น และจากประสบการณ์ตรงในโลกธนาคาร บวกการได้ศึกษานักลงทุนระดับตำนาน เขาได้ถ่ายทอดความคิดนั้นออกมาเป็นหนังสือสองเล่ม ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับ Agora Financial คริสได้เขียนหนังสือออกมาสองเล่มที่สำคัญมากครับ เล่มแรกคือ Invest Like a Deal Maker ปี สองพันแปด ว่าด้วยแนวคิดของนายธนาคารที่กลายมาเป็นนักลงทุน เขาเล่าว่าการมองธุรกิจจากข้างในช่วยให้เราเข้าใจว่าความเสี่ยงจริง ๆ อยู่ตรงไหน ส่วนอีกเล่มคือ World Right Side Up ปี สองพันสิบสอง ที่เปิดมุมมองการลงทุนในระดับโลก ชวนให้เราออกจากกรอบ และมองหาโอกาสในมุมที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น และในที่สุดปี สอง พันสิบห้า คือปีที่ทุกอย่างสุกงอม หลังจากใช้ชีวิตในโลกการเงินมานานกว่า ยี่สิบ ปี เขาตัดสินใจถ่ายทอดสิ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งหมด ออกมาเป็นหนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิดของนักลงทุนทั่วโลก หนังสือที่ชื่อว่า one hundred Baggers Stocks That Return one hundred to one and How to Find Them หรือชื่อภาษาไทยว่า หุ้นร้อยเด้ง เป็นหนังสือที่เราจะมาเล่าเรื่องกันในวันนี้ครับ ที่มาของแรงบันดาลใจ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจจะเขียนหนังสือขายดี แต่มันเริ่มจากแรงบันดาลเงียบๆของนักอ่านคนหนึ่ง คริสเล่าว่าเขาเคยอ่านหนังสือเก่าในตำนานชื่อ one hundred to one in the Stock Market ผลงานของโทมัส เพอร์ฟส์ซึ่งถูกตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หนังสือที่พูดถึงแนวคิดการถือหุ้นระยะยาว จนผลตอบแทนเติบโตร้อยเท่า เขาอ่านมันเมื่อหลายสิบปีก่อน และถึงกับเอ่ยปากว่า นี่คือหนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดที่ผมเคยอ่านในชีวิต เพราะแม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ แต่แนวคิดในเล่มนั้นยังคงสดใหม่เสมอ โดยเฉพาะแนวคิดที่ว่า การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการซื้อขายบ่อยๆ แต่จากการถือครองในระยะยาว แรงบันดาลใจนั้นติดอยู่ในใจเขาเสมอ จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจสานต่อแนวคิดของเฟลป์สนำหลักการจากร้อย to one มาต่อยอดในยุคใหม่ โดยใช้ข้อมูลจริง วิเคราะห์หุ้นกว่า สามร้อยหกสิบห้า บริษัท ที่ราคาหุ้นเติบโตมากกว่าร้อยเท่า ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ เขาศึกษาอย่างละเอียดถึงจุดร่วมของบริษัทเหล่านั้น เพื่อค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเติบโตจนกลายเป็นตำนาน และผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่สูตรสำเร็จตามตัวเลข แต่คือบทเรียนของความเข้าใจในธรรมชาติของเวลา แรงบันดาลใจที่กลายเป็นตำนาน หนังสือ one hundred Baggers ไม่ได้สอนให้คุณซื้อขายเก่ง แต่มันสอนให้คุณเข้าใจธุรกิจดี และรออย่างมีศรัทธา คริสโตเฟอร์เมเยอร์เปรียบเหมือนคนที่เดินช้า แต่เดินอย่างมั่นคง และรู้เส้นทางของตัวเอง เขาไม่เชื่อในโชค แต่เชื่อในการคิดอย่างมีระบบ และการรอคอยที่มีเหตุผล ด้วยความเข้าใจลึกซึ้งในธรรมชาติของเวลาและการทบต้น เขามอบบทเรียนเรียบง่าย แต่ทรงพลังให้กับนักลงทุนทั่วโลกว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากรีบ แต่เกิดจากการถือไว้นานพอ และนั่นคือจิตวิญญาณของหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือที่เกิดจากประสบการณ์ ความอดทน และความศรัทธาในระยะยาว บทที่ หนึ่ง จุดเริ่มของแนวคิดร้อยเด้ง ทุกคนอยากรวยจากหุ้น แต่ความจริงที่มักมองข้ามคือ ความมั่งคั่งมหาศาลไม่ได้มาจากการเทรดเก่ง หรือรู้ข่าวไวที่สุด มันมาจากการถือของดีให้นานพอ Christopher Mayer เริ่มจากคำถามง่ายๆว่า ถ้า หนึ่ง ดอลลาร์งอกเป็นร้อยดอลลาร์ได้จริง มันต้องเกิดจากอะไร เมเยอร์ตอบเรียบง่าย ธุรกิจยอดเยี่ยม บวกเวลา บวกวินัยของเรา นี่ไม่ใช่โชค แต่เป็นระบบที่คนธรรมดาทำได้ถ้าเข้าใจ กุญแจสำคัญ เลือกของดีแล้วให้เวลาทำงาน บทที่ สอง ใครก็ทำได้ถ้าเข้าใจเวลา คนธรรมดามากมายที่ไม่ใช่นักวิเคราะห์ กลับมั่งคั่ง เพราะซื้อดีแล้วถือยาว บางคนผ่านวิกฤตใหญ่โดยไม่ขาย เพราะรู้ว่าธุรกิจดีไม่ได้หายไป ความลับไม่ใช่หาหุ้นใหม่ทุกวัน แต่คือยอมให้เวลาทำงานแทนเรา เจ้าของกิจการคุณลุงคุณป้า ซื้อหุ้นดีแล้วลืมมัน สิบถึงยี่สิบ ปี พอตื่นมาดูกลายเป็นสินทรัพย์ก้อนใหญ่ ปล่อยพลังทบต้น ค่อยๆ โชว์ตัวในครึ่งหลังของเวลา ตัวอย่างตัวเลขง่ายๆ ถ้ากำไรต่อหุ้นโตเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ปี อี พี เอส โตถึง หก เท่า ยี่สิบ ปี โตถึง สามสิบแปด เท่า ถ้า พี อี จาก สิบ ขยับเป็น ยี่สิบ เพราะธุรกิจแข็งแรงขึ้น ราคาหุ้นเท่ากับ อี พี เอส ใหม่ คูณ พี อี ใหม่ ผลรวมยิ่งทวีคูณ คอนเซปต์คือ ยอมให้เวลาทำงานแทนเรา และปลายทางของเวลาคือจุดที่ทบต้นแรงสุด บทที่ สาม ตำนานกล่องกาแฟ Coffee Can Portfolio นี่คือกลยุทธ์ที่ใช้วินัยทางจิตวิทยา แนวคิดคลาสสิกจากโรเบิร์ต เคอร์บี้ แนะนำให้ซื้อหุ้นชั้นดี แล้วใส่กล่องไว้ สิบ ปี แล้วอย่ายุ่ง ถือไว้เป็นเวลาอย่างน้อยทศวรรษโดยไม่ซื้อขาย มันฟังง่ายแต่ยากตรงไม่ทำอะไรนี่แหละ เพื่อให้พ้นจากอิทธิพลของความเบื่อหน่าย และสัญชาตญาณในการซื้อขายบ่อยครั้ง หลายคนรอดดอกผลมหาศาลได้ เพราะไม่ขายตอนกลัว บางทีการไม่ทำอะไรเลย คือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดในตลาดหุ้น การถือครองที่ยาวนาน คือการใช้พลังของการทบต้นที่ไม่มีใครมาขัดจังหวะ จุดยากไม่ใช่การเลือกหุ้น แต่คือไม่ทำอะไร เราฝึกให้ตนเองไม่ต้องฉลาดตลอดเวลา แค่ฉลาดเป็นครั้งคราว แต่ซื่อสัตย์กับแผนเสมอ บทที่ ห้า หุ้นร้อยเด้งมีจริง และไม่ได้ซับซ้อน จากการศึกษาหุ้นกว่า สามร้อยหกสิบห้า ตัวในรอบ ห้าสิบ ปี เมเยอร์พบ pattern ร่วมชัดเจน เริ่มเล็กมีที่ให้โต โตด้วยกำไรจริง ไม่ใช่เล่าเรื่องสวยๆ แต่กระแสเงินสดมา มีผู้นำมองไกล คิดเหมือนเจ้าของไม่ไล่ตัวเลขสั้นๆ และทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นทุกปี ธุรกิจไม่ได้ต้องเท่หรือล้ำโลก บางทีแค่เครื่องดื่ม ชิ้นส่วน หรือบริการที่ทำซ้ำได้ก็พอ บทที่ ห้า สอง เครื่องยนต์ขับเคลื่อน The Twin Engines เมเยอร์ยืนยันว่าการสร้างผลตอบแทนร้อยเท่า ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลจากกลไกทางธุรกิจที่คาดการณ์ได้ โดยมี สอง เครื่องยนต์ทำงานพร้อมกัน เครื่องยนต์ที่ หนึ่ง การเติบโตของกำไร earnings growth นี่คือเสาหลัก บริษัทต้องมีความสามารถในการเพิ่มกำไรต่อหุ้น อี พี เอส ได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ขยายสาขา สินค้า ประเทศ เครื่องยนต์ที่ สอง การขยายตัวของ พี อี ratio multiple expansion นี่คือส่วนที่มาจากการประเมินมูลค่าของตลาด เมื่อบริษัทเติบโตอย่างมั่นคง และเป็นที่รับรู้มากขึ้น ตลาดจะพร้อมที่จะจ่ายเงินต่อกำไร พี อี ในอัตราที่สูงขึ้น การรวมกันของการเติบโตของกำไร และการขยายตัวของ พี อี นี้เองที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นให้พุ่งขึ้นอย่างมหาศาล เมื่อธุรกิจชัดเจนขึ้น ความเสี่ยงลดลง ตลาดยอมจ่ายแพงขึ้น หัวใจคือเวลา ทบต้นมักแรงในช่วงปลายการถือครอง ไม่ต้องรู้เยอะที่สุด แต่ต้องรอได้นานที่สุด บทที่ หก วัดคุณภาพด้วย อาร์ โอ อี และ moat หัวใจของการทบต้น พลังของ อาร์ โอ อี และเวลา การค้นพบที่สำคัญที่สุดในหนังสือเล่มนี้ คือการตอกย้ำหลักการดั้งเดิมของโทมัสเฟลส์ที่ว่า หุ้นร้อย bagger คือผลผลิตของเวลา time และการเติบโต บริษัทที่ดีต้องมีสองอย่างคู่กัน อาร์ โอ อี สูงสม่ำเสมอ และ moat หนา หกจุดหนึ่ง อาร์ โอ อี Return on Equity ผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น อาร์ โอ อี ที่สูงอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือดีกว่า เป็นตัวบ่งชี้หลักที่มาเยอร์ให้ความสำคัญ เพราะมันแสดงถึงประสิทธิภาพในการใช้เงินทุนของผู้ถือหุ้นเพื่อสร้างกำไร หกจุดสอง ความสามารถในการลงทุนซ้ำ สิ่งที่สำคัญกว่า อาร์ โอ อี คือความสามารถของผู้บริหารในการนำกำไรกลับไปลงทุนซ้ำ reinvestment ในอัตราที่สูงได้เป็นระยะเวลานาน นี่คือเชื้อเพลิงหลักของการทบต้น หกจุดสาม ป้อมปราการต้องแข็งแกร่ง ธุรกิจต้องมีป้อมปราการที่ยั่งยืนที่ปกป้องผลตอบแทนบนเงินทุนที่ลงทุน อาร์ โอ ไอ ซี ทำให้บริษัทมีความทนทาน durable ที่ปกป้องผลกำไรจากคู่แข่ง ป้อมปราการอาจมาจากแบรนด์ที่แข็งแกร่ง Oreo Tiffany's ต้นทุนการเปลี่ยนผ่านสูง Switching Cost เช่น ธนาคาร หรือความได้เปรียบด้านต้นทุน Cost Advantage เช่น Walmart เครือข่ายที่แข็งแกร่ง Network Effects เช่น Microsoft ธุรกิจยอดเยี่ยม คือธุรกิจที่ทำกำไรได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องพึ่งโชค สเต็ปเช็คง่ายๆ R O E ดี บวก โอกาส Reinvest เยอะ บวก คูเมืองหนา เท่ากับผู้สมัครหุ้นกล่องกาแฟ บทที่ เจ็ด ผู้นำที่คิดแบบเจ้าของ Owner Operators ผู้บริหารที่เป็นเจ้าของ การลงทุนเคียงข้างผู้บริหารที่มีสัดส่วนการถือหุ้นส่วนตัวสูง แนะนำ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีกว่าในระยะยาว เนื่องจากความมั่งคั่งของผู้บริหารผูกติดอยู่กับความสำเร็จของบริษัท หุ้นร้อยเด้งจำนวนมากมีผู้นำที่ถือหุ้นเองอยู่เบื้องหลัง Skin in the Game เขาไม่ได้เล่นเพื่อโบนัสปีนี้ แต่เพื่ออนาคตของบริษัทและครอบครัว ลงทุนกับคนที่เจ็บเมื่อหุ้นตก และยิ้มเมื่อบริษัทโต บทที่ แปด ศิลปะแห่งการจัดสรรเงินทุน ไม่ใช่ทุก ซี อี โอ จะใช้เงินเก่ง แต่ตำนานอย่างเฮนรี่ซิงเกิลตัน จอห์นมาโลน ทอมเมอร์ฟี่ แสดงให้เห็นว่า การตัดสินใจว่าจะลงทุนต่อ ซื้อกิจการ ซื้อหุ้นคืน จ่ายปันผล หรือแค่นิ่ง คือทักษะที่แยกบริษัทธรรมดา ออกจากบริษัทระดับตำนาน ทุกดอลลาร์ควรสร้างดอลลาร์ถัดไป นี่คือหน้าที่แท้ของ ซี อี โอ Capital Allocation การจัดสรรเงินทุน ผู้บริหารที่ยอดเยี่ยมเรียกว่า The Outsiders คือผู้ที่เชี่ยวชาญในการจัดสรรระหว่าง ห้า ทางเลือกหลัก ลงทุนในกิจการ ซื้อกิจการอื่น จ่ายปันผล ลดหนี้ หรือซื้อหุ้นคืน ความสำเร็จของ ซี อี โอ เหล่านี้ถูกวัดจากมูลค่าต่อหุ้น value per share ไม่ใช่ขนาดรวมของบริษัท จะถูกประเมินจากความสามารถในการจัดสรรเงินทุนอย่างมีวินัย เช่น เฮนรี่ ซิงเกิลตันของเทเลไดที่ซื้อหุ้นคืน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัท Microcaps และ Mid-Size Companies หุ้นร้อยเด้งจำนวนมาก เริ่มต้นจากบริษัทขนาดเล็ก Microcaps ต่ำกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือบริษัทขนาดกลาง เพราะมีช่องว่างให้เติบโตได้มากกว่า บริษัทขนาดใหญ่ที่อิ่มตัวแล้ว
บทที่ เก้า พลังของการซื้อหุ้นคืน Buyback Power ตัวเร่งผลตอบแทน Accelerating Returns Stock Buybacks การซื้อหุ้นคืน เมื่อทำอย่างถูกต้อง คือบริษัทมีเงินสดเหลือ และหุ้นถูกประเมินค่าต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง การซื้อหุ้นคืนจะช่วยเร่งผลตอบแทนทบต้น โดยการลดจำนวนหุ้นในตลาดทำให้กำไรและมูลค่าของหุ้นไปกระจุกตัวอยู่ในมือของผู้ถือหุ้นที่เหลืออยู่มากขึ้น เปรียบเสมือนหลักการทอนทีนในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่ทำให้ส่วนแบ่งกำไรของผู้ถือหุ้นที่เหลืออยู่ เพิ่มขึ้นเมื่อหุ้นในตลาดลดลง เหมือนแบ่งเค้กก้อนเดิมให้คนที่ยังถือใหญ่ขึ้น เงื่อนไขของบัฟเฟตต์การซื้อหุ้นคืนจะดีก็ต่อเมื่อ หนึ่ง. บริษัทมีเงินทุนส่วนเกิน และ สอง. ราคาหุ้นซื้อขายต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง หากทำถูกวิธี การซื้อหุ้นคืนจะกลายเป็นการใช้เงินทุนที่ชาญฉลาดที่สุด Concentration Investing หรือ Bet Big การเดิมพันครั้งใหญ่ในความคิดที่ดีที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับหลักการ Kelly Criterion ที่แนะนำให้จัดสรรเงินทุนเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมที่สุด ตามโอกาสและความได้เปรียบที่ประเมินได้ ที่เน้นการจัดสรรเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยปฏิเสธกลยุทธ์เรือโนอาห์ที่ถือหุ้นคุณภาพปานกลางมากมาย แต่ต้องมีวินัย ซื้อเมื่อต่ำกว่ามูลค่า และใช้เงินส่วนเกินจริง ๆ ดีลที่ดีคือสัญญาณความมั่นใจระยะยาวของบริษัทต่อธุรกิจตัวเอง บทที่ สิบ ลงเงินให้พอดีด้วยสติด้วย Kelly Mindset เมเยอร์หยิบแนวคิด Kelly Criterion มาปรับใช้ ถ้าเข้าใจธุรกิจหนึ่ง ลึกและมั่นใจจริง ให้ลงน้ำหนักมากขึ้นอย่างมีเหตุผล ไม่จำเป็นต้องมีทุกอุตสาหกรรม ขอแค่ไม่กี่ตัวที่เข้าใจจนหลับตาเห็นก็พอ ไม่ต้องกระจายเกินเหตุ พอร์ตไม่ใช่เรือโนอาห์ที่ต้องมีสัตว์ทุกชนิด ใช้แนวคิดเคลลี่ มั่นใจมาก ลงมาก มั่นใจน้อย ห้ามทุ่มหมดหน้าตัก เป้าหมายคืออยู่รอดได้นานเพื่อให้ทบต้นทำงาน บทที่ สิบเอ็ด ความนิ่งคือวินัยขั้นสูง ถือไว้แล้วลืมไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือวินัย ไว้ใจระบบของตัวเอง เรายอมแพ้ความอยากคลิกซื้อขาย แล้วเอาเวลาไปทำงาน ใช้ชีวิตเรียนรู้ธุรกิจให้ลึกขึ้น ทนดูราคาขึ้นลงโดยไม่ถูกลากด้วยอารมณ์ ยอมให้เวลาเป็นเครื่องมือ การลงทุนคือศิลปะของการอยู่นิ่งในโลกที่เร่งรีบ บทที่ สิบสอง ป้อมปราการของธุรกิจ Moats ลองหลับตาแล้วนึกภาพปราสาทสวยๆ สักหลัง สิ่งที่ทำให้มันปลอดภัยไม่ใช่ผนังอย่างเดียว แต่คือคูน้ำที่ทำให้ศัตรูข้ามมาได้ยาก ในธุรกิจก็เหมือนกันครับ Moats คือสิ่งที่ทำให้กำไรอยู่กับเรานานพอให้ทบต้นได้จริง ประเภทของ moat พร้อมตัวอย่างเข้าใจง่าย แบรนด์ Brand Power ลูกค้ายอมจ่ายแพงขึ้น เพราะเชื่อใจคุณภาพหรือภาพลักษณ์ เช่น น้ำอัดลมหรือสินค้าหรู ต้นทุนสลับสูง เปลี่ยนแล้วปวดหัวหรือเสี่ยงงานสะดุด เช่น ระบบซอฟต์แวร์บัญชี อี อาร์ พี ธนาคารขององค์กร เครือข่าย Network Effects ยิ่งคนใช้มากยิ่งมีค่า เช่น บัตรชำระเงิน แพลตฟอร์ม Marketplace Social ความได้เปรียบด้านต้นทุน Cost Advantage สเกลใหญ่หรือ Supply Chain แข็งแรง ทำให้ขายถูกกว่าคู่แข่งแล้วยังมีกำไร สิทธิบัตรหรือมาตรฐาน ไอ พี and Standards ลอกยากหรือเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมไปแล้ว
คำถาม หก ข้อเช็คความหนาของ moat หนึ่ง. ถ้าคู่แข่งลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้ายังอยู่กับเราไหม สอง. ลูกค้ามีค่าเสียโอกาส หรือความเสี่ยงสูงแค่ไหนถ้าจะเปลี่ยน สาม. ราคาขายขึ้นทุก หนึ่งถึงสอง ปีได้หรือไม่ โดยยอดไม่ร่วง pricing power สี่. ส่วนแบ่งตลาด สามถึงห้า ปีทรงตัวเพิ่มขึ้น ห้า. ต้นทุนต่อหน่วยลดลงเรื่อยๆ ตามสเกลไหม หก. กำไรขั้นต้น gross margin และ อาร์ โอ ไอ ซี คงเส้นคงวาหรือเปล่า สัญญาณดี อาร์ โอ ไอ ซี หรือ อาร์ โอ อี สูงและนิ่งผ่านวัฏจักร กำไรต่อหน่วยดีขึ้นเมื่อโต ธงแดง ยอดขายโตแต่ต้องทุ่มส่วนลดโปรโมชั่นหนักขึ้นเรื่อยๆ moat อาจบาง ถ้าธุรกิจคือปราสาท moat คือคูน้ำที่ศัตรูว่ายข้ามไม่ได้ บทที่ สิบสาม ศัตรูตัวจริง เราในกระจก ตลาดไม่ได้ฆ่านักลงทุน อารมณ์ต่างหากที่ทำงานนี้เก่งมาก ความกลัวตอนตก ความโลภตอนขึ้น และความเบื่อในวันที่ไม่มีอะไรตื่นเต้นคือกับดัก หนึ่ง. ความกลัว Fear เจอบวกข่าวร้าย ราคาไหลลง มือสั่นอยากขาย วิธีรับมือกลับไปอ่านเหตุผลที่ซื้อที่คุณเขียนไว้วันแรก ถ้าปัจจัยพื้นฐานไม่เปลี่ยน ให้ตั้งกฎ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ยังไม่ทำอะไรแล้วค่อยตัดสินใจ สอง. ความโลภ Greed ราคาวิ่งแรง อยากไล่ซื้อ อยาก overweight วิธีรับมือใช้น้ำหนักพอร์ตที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแบบ Kelly Mindset อย่าทบเกินแผนเพราะอารมณ์ สาม. ความเบื่อ boring หุ้นดีแต่ไม่ข่าวไม่หวือหวา มือคันอยากสลับไปของตื่นเต้น วิธีรับมือใช้แนวคิด Coffee Can และกำหนดรอบรีวิวไตรมาสละครั้งพอ ตลาดมอบรางวัลให้คนรู้จักรอมากกว่าคนเดาเก่ง บทที่ สิบสี่ เมื่อวิกฤตมาโอกาสก็มา ตลาดหมีไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือป้ายลดราคาสำหรับคุณภาพของธุรกิจดีๆ เพราะความกลัวทำให้ราคาหุ้นดีๆ ตกต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง การมีเงินสดสำรองจึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดในช่วงตลาดผันผวน
แต่เราต้องแยกให้ออกว่า ถูกเพราะชั่วคราว กับถูกเพราะเสียหายถาวร แผนฉุกเฉิน สาม ชั้น เวลาตลาดสั่น ชั้น หนึ่ง สภาพคล่อง เงินสดในงบ ลายสินเชื่อ ตารางหนี้ครบกำหนด ชั้น สอง แก่นกำไร margin หลักยังอยู่ ลูกค้าหลักยังจ่าย สัญญารับรู้รายได้ยาว ชั้น สาม คูเมือง คู่แข่งเข้าใกล้ขึ้น หรือไกลออก Switching Cost Network ยังทำงาน ตัวอย่างสถานการณ์เร็วๆ วัฏจักรสินค้าคงคลังเกิน ชั่วคราว ถ้าบริษัทแข็งแรง เทคโนโลยีใหม่แทนที่สินค้าเรา โครงสร้างต้องทบทวนวิทยานิพนธ์ทันที trick ใช้งาน กันเงินสด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นถังรองน้ำฝนไว้จริง ๆ เมื่อตลาดตกหนัก คุณจะได้ไม่ต้องขายของดีไปซื้อความสงบใจ งานของเราคือแยกว่าอะไรเสียหายถาวร กับอะไรถูกลงชั่วคราว แล้วใช้เงินสดที่เตรียมไว้ให้เป็น ช่วงมืดที่สุดมักเป็นรุ่งสางของรอบใหม่ บทที่ สิบห้า บทสรุป ปลูกเมล็ดให้เวลาเลี้ยงป่า สุดท้ายเมเยอร์ทิ้งหลักเดียวไว้ อย่าตามล่าหุ้นร้อยเด้ง จงปลูกธุรกิจที่มีศักยภาพไปถึงตรงนั้น แล้วปล่อยเวลาทำงานของมันทำสิ่งที่เราเร่งไม่ได้ หน้าที่ของเราคือเลือกเมล็ดพันธุ์ดี ลงน้ำหนักอย่างมีเหตุผล รดน้ำด้วยวินัย แล้วยืนดูมันเติบโตอย่างสงบ จากเมล็ด ต้นกล้า ต้นไม้ ผืนป่า คิดง่ายๆว่าเงินลงทุนของเราคือสวนป่า เมล็ดพันธุ์ดี คือธุรกิจ ROE ROC สูง Reinvest ได้ มี moat ผู้บริหารมีหุ้นเอง ดิน น้ำแสง คืออุตสาหกรรมที่เอื้อ ต้นทุนเงินทุนต่ำ วัฒนธรรมองค์กรดี คนสวนที่ดี คือวินัย แผน และการเฝ้าดู พอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป เวลาคือปุ๋ยธรรมชาติชั้นเลิศที่ไม่มีทางลัด พิมพ์เขียวเจ็ดขั้น จากเมล็ดสู่ผืนป่า
ขั้นที่ หนึ่ง คัดเมล็ดพันธุ์ให้ถูกต้อง checklist สั้นๆ แต่คม ROE ทับ ROIC สูงและนิ่ง ผ่านวัฏจักร ห้าถึงสิบ ปี กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน ซี เอฟ โอ มากกว่ากำไรบัญชีอย่างสม่ำเสมอ Reinvest ได้ มีโครงการสาขาใหม่ สินค้าใหม่ และผลตอบแทนการลงทุนใหม่ยังสูง Moat ชัด แบรนด์ เครือข่าย สวิสยาก ต้นทุนต่ำ สิทธิบัตร ผู้บริหารมีหนังตัวเองในเกม ถือหุ้น บวกประวัติการจัดสรรเงินทุนดี หนี้พอเหมาะไม่กดดันตอนเศรษฐกิจชะลอ ขั้นที่ สอง ปลูกถูกที่ ดูภูมิอากาศอุตสาหกรรม demand ยาวไหม โดน disrupt ง่ายหรือเปล่า มี tailwinds เช่น โครงสร้างประชากร เทคโนโลยี มาตรการรัฐไหม
ขั้นที่ สาม เขียนวิทยานิพนธ์หนึ่งหน้าตอบ ห้า ข้อ ทำเงินยังไง โตจากอะไร moat คืออะไร เสี่ยงอะไร ชั่วคราว ถาวร ราคาหรือมูลค่าอยู่โซนไหน ขั้นที่ สี่ ลงน้ำหนักแบบ Kelly Mindset ไม่ต้องคำนวณ Kelly เป๊ะๆใช้เวอร์ชั่น homemade ความมั่นใจสูง ข้อมูลหนา ราคาเป็นธรรม ใส่ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อหุ้น มั่นใจกลาง สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์มั่นใจต่ำแต่อยากติดตาม หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์คอยสังเกตการณ์เพดานรวมต่อหุ้น ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อการรักจนลืมความเสี่ยง ขั้นที่ ห้า สร้างกรอบ Coffee Can กำหนดรอบทบทวนรายไตรมาสหลังงบออก ห้ามเทรดตามราคาวันต่อวัน ให้เวลาขั้นต่ำ สามถึงห้า ปี เว้นแต่เหตุผลที่ซื้อพังจริง ขั้นที่ หก บันทึกการตัดสินใจ ทุกครั้งที่ซื้อเพิ่ม ลดขาย ให้เขียนเหตุผล สามถึงห้า บรรทัด ประโยคทอง อย่าปล่อยให้ความทรงจำตอนตลาดดัง กลบเหตุผลตอนตลาดเงียบ ขั้นที่ เจ็ด ให้ครึ่งหลังของเวลาได้ทำงานจำไว้ว่าเสน่ห์ของทบต้นจะชัดในครึ่งหลังของการถือครอง ปีที่เจ็ดถึงสิบ เป็นต้นไป ท้ายที่สุดเราไม่ได้กำลังหาร้อยเด้ง เรากำลังสร้างชีวิตที่ไม่ต้องรีบต่างหาก ชีวิตที่ตื่นเช้ามา แล้วพบว่าพอร์ตของเราเติบโตขึ้นทีละน้อย เพราะเราเลือกปลูกสิ่งที่ใช่ และให้เวลาเป็นคนดูแล เราค่อยๆเดิน ไม่ต้องวิ่งตามใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับตลาด แค่พิสูจน์กับตัวเองว่า วันนี้เราเข้าใจธุรกิจมากขึ้นอีกนิด อดทนได้อีกหน่อย และซื่อสัตย์กับแผนของเราให้ได้นานกว่าเดิม วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมา แล้วพบว่าผลลัพธ์ไม่ได้ดังสนั่นเหมือนพลุในคืนปีใหม่ แต่มันเติบโตเงียบๆ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา เพราะเราเชื่อในสิ่งที่ปลูก และเชื่อในเวลาอย่างแท้จริง ถ้าคุณพร้อมวางเมล็ดแรกลงคืนนี้เลย พรุ่งนี้เช้าให้เป็นหน้าที่ของเวลา คำคมจากหนังสือ หนึ่ง. Great outcomes reward those who simply hold on long enough. ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่มักให้รางวัลกับคนที่ถือไว้นานพอ สอง. Compounding works last and it works loud. พลังทบต้นมักแสดงพลังในช่วงท้าย and ดังมาก สาม. Don't chase one hundred baggers, cultivate them. อย่าไล่ล่าร้อยเด้ง จงเพาะเลี้ยงให้เติบโต สี่. Great fortunes are patient structure. ความมั่งคั่งยิ่งใหญ่คือความอดทนที่มีโครงสร้าง ห้า. The biggest hurdle to making one hundred times your money may be the ability to stomach the ups and downs and hold on. อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการทำเงินร้อยเท่า อาจเป็นการทนรับกับความขึ้นลง และถือครองไว้ จริงๆ ก็มีอีกหลายคำคมมากมายเลยครับ แต่ผมขอยกตัวอย่างมาแค่ ห้า ประโยคก็พอ
สุดท้ายนี้ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากชวนทุกคนถามตัวเองเบาๆว่า
เราได้ปลูกเมล็ดพันธุ์ของธุรกิจที่ยอดเยี่ยมไว้ในพอร์ตแล้วหรือยัง และเรามีวินัยพอที่จะยืนดูมันเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้หรือไม่ จำไว้นะครับ ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการเทรดเร็วหรือข่าวไว แต่มาจากผลลัพธ์ของความใจเย็น การเป็นเจ้าของที่แท้จริง และปล่อยให้พลังทบต้นทำงานอย่างเงียบๆ แต่ทรงพลัง เราทำหน้าที่เลือกเมล็ดพันธุ์ให้ถูก ที่เหลือให้เวลาพาเราไปถึงป่าใหญ่ครับ เรื่องเล่า Wealth เล่าอย่างเพื่อน คิดอย่างเจ้าของ ถืออย่างมีวินัย ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมเล่าในวันนี้ จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกการลงทุนในมุมมองที่แตกต่างออกไป และสามารถเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดได้อย่างแท้จริงครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับฟังและรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเรื่องเล่า Wealth ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ